ปุ๊กครับ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในหนังสือเรียนกันเลยดีกว่าครับ ข้อแรกจากภาพคือ เศษสองส่วนสี่ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเท่าไร
จากภาพมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดสี่ช่อง ส่วนที่ระบายสีสองช่องจากสี่ช่อง นั่นคือเศษสองส่วนสี่จากนั้นนำช่องที่ระบายสีออกหนึ่งช่องจากสี่ช่อง ช่องที่ถูกนำออกไปนั้น นั่นคือเศษหนึ่งส่วนสี่ดังนั้นจากเดิมมีสองในสี่ช่อง ถูกนำออกไปหนึ่งในสี่ช่อง จะเหลือช่องที่ระบายสีเท่ากับ เศษสองส่วนสี่ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นคำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสี่จ้า
ถูกต้องครับ เอาละข้อต่อไป จากภาพมีช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดห้าช่อง ระบายสีสามช่อง นั่นคือเศษสามส่วนห้านำช่องระบายสีออกไปหนึ่งช่อง คือเศษหนึ่งส่วนห้า จากภาพแสดงเศษส่วนได้คือเศษสามส่วนห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับเท่าไร
จากภาพมีส่วนที่ระบายสีสามส่วนในห้าส่วน นั่นคือเศษสามส่วนห้าถูกนำส่วนที่ระบายสีออกไปหนึ่งส่วนจากห้าส่วน คือเศษหนึ่งส่วนห้าดังนั้นส่วนที่ระบายสีจะยังเหลืออยู่เศษสามส่วนห้าลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเท่ากับเศษสามลบด้วยหนึ่งส่วนห้าหรือเท่ากับเศษสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นคำตอบคือเศษสองส่วนห้าจ้า เอาล่ะข้อต่อไปตาวินแล้วนะจ๊ะ จากภาพมีสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมดสิบช่องถูกระบายสีแปดช่องจากสิบช่องคือเศษแปดส่วนสิบถูกนำช่องที่ระบายสีออกไปห้าช่องจากสิบช่องนั่นคือเศษห้าส่วนสิบดังนั้นจะเหลือช่องที่ระบายสีทั้งหมดกี่ช่อง
จากภาพช่องที่ระบายสีมีอยู่ทั้งหมดแปดช่องจากสิบช่อง ถูกนำช่องระบายสีออกไปห้าช่องจะเหลือช่องที่ระบายสีอยู่เศษแปดส่วนสิบลบด้วยเศษห้าส่วนสิบ เท่ากับเศษแปดลบด้วยห้าส่วนสิบหรือเท่ากับเศษสามส่วนสิบ เพราะฉะนั้นช่องที่ถูกระบายสีจะเหลืออยู่เศษสามส่วนสิบ
เศษแปดส่วนสิบเอ็ดลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดเท่ากับเท่าไหร่
จากโจทย์เศษแปดส่วนสิบเอ็ดลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เศษส่วนสองจำนวนมีส่วนเท่ากันคือสิบเอ็ด ดังนั้นสามารถนำเศษแปดลบด้วยเศษเจ็ดได้เลยแล้วคงตัวส่วนคงเดิมเท่ากับเศษแปดลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด ได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ด คำตอบคือเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดครับ
ถูกต้องจ้า ข้อต่อไปเศษสิบห้าส่วนยี่สิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบเท่ากับเท่าไหร่
จากโจทย์เศษสิบห้าส่วนยี่สิบลบด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ เศษส่วนสองจำนวนมีส่วนเท่ากันคือยี่สิบ ดังนั้นสามารถนำเศษสิบห้าลบด้วยเศษเจ็ดได้เลยแล้วตัวส่วนคงเดิม เท่ากับเศษสิบห้าลบด้วยเศษเจ็ดส่วนยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่ากับเศษแปดส่วนยี่สิบคำตอบคือเศษแปดส่วนยี่สิบครับ
ถูกต้องจ้า การหาผลลบของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ทำได้โดยนำตัวเศษของเศษส่วนมาลบกันโดยตัวส่วนคงเดิม